ทำดีทีละเล็กทีละน้อยฝึก ทำดีต้องฝึกนะ ข่มใจทำดี ข่มใจเว้นชั่ว ความชั่วแม้จะชอบใจอยากทำแต่ก็ข่มใจ ไม่เอาเว้ยมันไม่ดี ข่มใจกระทำสิ่งที่มันดีนานๆเข้า ชินไม่ต้องข่ม ไม่ต้องข่มอีกแล้ว ถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลยตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วทิตโตตั้งมั่น ไม่ถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิด เหมือนเครือเขาหอเหมือนเถาบอระเพ็ด ไม่ยอมเปลี่ยนรสขมไปกับสิ่งใด คนที่เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้แล้วท่านจึงบอกว่าอาทียติสาละมิเทวอัตโน ถือเอาประโยชน์แห่งตนในชีวิตนี้ในชาตินี้ในโลกนี้ได้โดยแท้ จากชีวิตนี้จากชาตินี้ต่อไปเกิดชาติใหม่